คาถาขุนแผนมัดใจ ใช้สวดภาวนาก่อนนอน ทำให้คนรักคิดถึงทนอยู่ไม่ได้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Thi Channel สืบสานเรื่องเล่าเวทมนต์คาถา วัฒนธรรมต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ได้นำคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากอีกหนึ่งคาถา นำมาเสนอ นั่นคือ คาถาหัวใจขุนแผนมัดใจ ซึ่งมีพุทธคุณสูงทางด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม ซึ่งขุนแผนเป็นตำนานด้านของความเจ้าชู้ ไม่แปลกเลยที่ขุนแผนจะเก่งเรื่อง เวทมนต์ คาถาต่างๆ ด้านความรัก การเจรจา การป้องกันภัย เป็นที่รักของคนพบเห็น ใช้สวดก่อนนอนหรือเวลาออกไปทำงานตอนเช้า ต้องภาวนาต่อเนื่องถึงจะเกิดผลดีนะครับ ก่อนที่ท่านจะสวดนั้นท่านจะต้องตั้งจิตให้มั่น ต้องเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานะครับ ตั้งจิตให้มั่น ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง นะผูกโมมัตพุทธรัตทารึงยะกึงคะเรโอมสวาหะ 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 พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง นะผูกโมมัตพุทธรัตทารึงยะกึงคะเรโอมสวาหะ